เก้า สิบอ่ะ เอียงขวาค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้าให้ ห้าให้ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขึ้นมาก็เป็นกีฬาเป็นยาวิเศษโลดนะคะ เพราะว่ามื้อนี้พาท่านผู้ชมมาวิ่งนำกันค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆค่ะที่ทางอำเภอภูเรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาธารณสุข และก็อีกหลายหน่วยงานนะคะ เป็นโครงการ To be number one นะคะ ที่เขาเรียกว่า Run to Change ภูเรือ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มาที่แรกเลยค่ะ เป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำบลสานตมค่ะ อำเภอภูเรือมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่เจ็ดแห่งค่ะ แห่งแรกที่จะทำการวิ่งก็คือ ที่ตำบลสานตม ที่บ้านม่วงไข่นะคะ มื้อนี้จะวิ่งไปดงอีมูซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอภูเรือ เราอีไปถ่ายรูปนำกัน แล้วก็อีไปดูกันว่าดงอีมูวิวเขางามขนาดใดค่ะ เริ่มที่จุดสตาร์ทเลยค่ะ มื้อนี้ผู้คนก็เยอะแยะมากมายค่ะ เริ่มจุดสตาร์ทก็พากันเริ่มวิ่งอันดับแรก บางท่านก็วิ่ง บางท่านก็เดินค่ะ สลับกันไปสลับกันมาค่ะ ไพ่วิ่งอยากได้รางวัลก็ต้องรีบวิ่งรีบแล่นแน่ คำว่าวิ่งนี่ก็คือแล่นภาษาเลยนะคะ มื้อนี้ก็เห็นบ่ค่ะ ใส่เสื้อสีเขียว เสื้อสีเขียวในไพ่ซื้อก็ได้เฮ็ดบุญนำกันนะคะ นี่ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวจะซื้ออยู่ในลำดับถัดไป เพราะว่ามีวิ่งอีกหกแห่งค่ะสองข้างทางนะคะ เป็นเรือกส่วนไร่นาของชาวบ้านนะคะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาชีวิตของไทยบ้านนะคะ นี่เป็นวิถีชีวิตกรีดยาง กรีดยางก็เป็นชั้นๆแบบนี้ สมกับเมืองแห่งทะเลภูเขาเนาะ ชันแบบนี้ก็ระวังกันแน่ เดี๋ยวกิ้งลงจากเขาเนาะ วิวทิวทัศน์ก็สวยค่ะ มีหนองน้ำแบบนี้เลย ไกลๆนู้นค่ะ เป็นทางที่เราต้องเดินขึ้นไปยังดงอีมู สองสามลูกนี่คือจะยังบ่ฮอดเด้อจ้า ต้องไปอีกหลายๆลูก สองข้างทางก็จะมีต้นแคมค่ะ ต้นแคมใส่เฮ็ดไม้กวาด ไม้กวาดนี่คือไม้กวาดของที่เราใช้ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรานี่แหละค่ะ ไม้กวาดนี่แหละ จะว่าไม้กวาด <laughs> คำภาษาเลยก็จะสั้นๆห้วนๆเนาะ นี่ถ้าเดินกลับไปก็เลยอีกสี่โล นี่มาฮอตหนึ่งโลแล้วนะคะ เนี่ยหนึ่งโลแล้วเรียบร้อยนะคะ บางท่านก็เดินไปแบบนี้เลยนะคะ ชิวๆ ถนนหนทางเป็นคอนกรีตถือว่า โอเคก็สะดวก แต่ว่าไผที่มาก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันเป็นทางชันได้จักหน่อยนะคะ บ่ได้จักหน่อยละเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าวิวทิวทัศน์นี่เขาบอกว่าสวยเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเนาะ แสงตะวันจะลาลับขอบฟ้านะคะ รำไรรำไรมา แต่ว่ายังแสงสวยอยู่ เพราะว่าขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ แสงตะวันก็กำลังสวยงามนะคะ หลายๆท่านก็ถ่ายรูปนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ หลายๆท่านก็เพื่อชัยชนะก็วิ่งอย่างเต็มที่นะคะ เก็บบรรยากาศสองข้างทางมาฝากท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นต้นใบยะหัง ดอกใบยะหัง หรือภาษากลางเรียกว่าต้นสาบเสือค่ะ มีสรรพคุณยาหลายๆอย่างเลยค่ะ ชี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าเห็นบ่ค่ะ เห็นวัดป่าม่วงไข่บ่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของอำเภอภูเรือพร้อมหลายๆท่านก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าม่วงไข่พร้อมเนาะ นี่ค่ะ หลายๆท่านนะคะก็เดินขึ้นไปบนเขาลงเขา แต่ส่วนมากจะเดินขึ้นเขา เพราะว่าดงอีมูอยู่บนเขา ต้นไม้ใบหญ้านะคะ ธรรมชาติก็หลังสั้นมาให้เฮาสวยงามแบบนี้ เฮาก็มีหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายรูปไปนะคะ แสงตะวันกำลังจะตกดินนะคะ งามเหลือเกิน เบิงภูเขาส้มชื่อเมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามแท้ๆค่ะ สองข้างทางก็จะมีเป็นม่องที่ชาวบ้านมาเฮ็ดการเกษตรปลูกข้าวโพด แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกผลไม้หลายๆอย่างนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยว แล้วก็เป็นช่วงแล้ง เป็นช่วงหน้าหนาวพร้อม ถ้าเป็นช่วงฤดูฝน ต้นไม้ก็จะเขียวขจีเลยนะคะ หลายๆท่านมาช่วงไหนก็ได้ เพราะว่าทางเป็นทางคอนกรีต แต่การขับรถก็ต้องระมัดระวังแน่นี่ถึงแล้วค่ะ อุ้ยดูแสงตะวันแสงอะไร เห็นทางตะวันขึ้นและตะวันตกดิน นี่ค่ะ คือเป็นสถานที่ที่บ่ได้หวือหวา แต่ว่าสามารถเห็นตะวันขึ้นและตะวันตกได้ วิวทิวทัศน์ดีค่ะ วิวหลักล้านอยู่นะคะ เพราะว่าสามารถถ่ายตะวันขึ้นแล้วก็ตะวันตก ถ่ายทะเลหมอกได้ เพราะว่าเป็นหม่องที่สูง ไผผ่านมาผ่านไปอยากมาเที่ยวดงอีมูที่บ้านม่วงไข่ ตำบลสันตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยก็เรียนเชิญนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องศึกษาเส้นทางนะคะ ว่าอยู่หม่องใด ดูใน Google เลยค่ะ เสิร์ชหาคำว่าดงอีมู อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ